เฮ้ยเจ๊ เฮ้ยอยู่เนี่ย นี่นี่ เจ๊ เจ๊ นี่ มันดันเลย เฮ้ย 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 เฮ้ยลิงเลย ลิงมาแล้ว ลิงมาแล้ว เงียบเอาเลย
จับฟัดเลย ขี้รักโอ้ยรักมาก โอ้ไม่ต้องแล้วลูกโอ้ย
โอ้ยเหนื่อย
เอาคุณ ดื้อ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 ไหวไหมดื้อดื้อดื้อไม่ไหวแล้ว ดูแลจนไม่ไหวแล้ว
จะเอกก็เลย จะเอ๊ะ เอ๊ะนุ่นจะเอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่ไหวแล้วหมดแรง
หมดแรง
เล่นเป็นชั่วโมง